สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุทุกคน
สบายดี
<laughs> ได้ลูก สบายดีโอ้ยหละคำเพลงนี่แม่ เสียงเพลง ไปไปขึ้นไปแล้ว ใช่
หามพูดเอาทำ
คุณหมออยู่บ่
นอนอยู่บ่
ฮะรถเพ โอ้ เป็นใคร หมอก็จำได้บัด
จำได้แล้วมาเรื่อยเลย
จักแม่ลูกนี่
ไว้ละ
เบิดแม่แล้วลูกเนาะขาประจำเลยนี่
น่ะ
เฮ้ย
หาน ว่าปันไดแล้วไปสิเนาะนาง
ตอนออกมา
<laughs> ขาประจำ เอากระเป๋าวะพี่กระเป๋า
ห้าวยายกินแน่มันไข่ขึ้นเหี่ยมเลย
ไอเป็นหวัดนำบ่
แม่น
น้ำมูกไหล
อืมไอ
น้องยังก่อลืมสื่อเลยได้
น้องวาสนา
วาสนาจักปีแล้ว
ปีไป
ปีห้าเดือน
ปีหาเดือน
อืม
พอวันที่ยี่สิบสองก็หกเนาะ
อืม หาเดือนไป เอามาพี่กระเป๋านะ
เดี๋ยวพ่อเอาออกใส่พ่อออกคนยังขั้นแล้วเลยลูก
อย่าพาได้ลูก
ดึงออกได้ เบิ่งอะเบิ่งแม่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่
มันมันบ่แม่นของเล่นได้ลูกเอ้ยนี่
เบิ่งไม่ใช่เห็นไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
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 อย่าพาออกเลย
ยังทันแล้วทันแล้ว
คนเก่งคนเก่งคนเก่งมึงเนี่ยนะยังในจอนะยังในจอนะ
ทันแล้วแล้วลูก
ยังนะลูกนะเนาะเนาะเนาะ
เออมันทันแล้ว
เอ้ยยัง ยังทันแล้ว
นี่บ่บ่งัดงัดสร้างว่า
นี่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 ยังนี่ว้ายนี่นี่ นี่นี่ยังนี่
นี่
ยังนี่ ยังนี่ ฮะ
ฮะ อนุ
ยังนะ
โลก ตับใหญ่ ตับใหญ่
ไงโอ้อันนี้เลยอันนี้ลูกปอด ปอด ตอด
ไข่ไข่ขึ้นคือว่าตาลอยหัวบ่บ่แม่นอะไรพาเอ้ยนี่ว่ะ
อีหล่าเห็นบ่ผู้อยู่เทิงผู้
นี่เหี่ยมใจหัวนี่
อีหล่า อย่างนั้นลูก
เจ็บคอวะเจ็บ
อ๋อติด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  เจ็บคอบ่เจ็บเจ็บบ่คอนะอย่าพาออกลูกอย่าพาออกนี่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 เบิ่งอันนี้น้ำอานี่นี่นี่ยังนี่ยังนี่
บ่บ่บ่
ยังนี่ บูโอ้นี่นี่นี่บู
บู บ่ต้องดึงลูกบ่ต้องดึง
บู บูก็ยังหนีบขี้แห่คือกันนี่บูนี่ นี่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 
นี่เพิ่นมาอันนี้เพิ่นมา
อ้าอย่าแฉบมาเลยผู้อุ้ย
มันดังกับลูกบัดนั้น
ติ๊กติ๊กก่อนเด้อลูกเด้อเบิ่งผู้ผู้
เอาลูกเด้อ
เด้อ
เบิ่งผู้เบิ่งจอผู้จอผู้
มีน้ำมูกไอบริขี่เป็นน้ำบ่
อืม
บ่
บ่เนาะ
ผู้ผู้ อ๋อ
ตอนแต่ไข่ไอ
มัน อันนี้ยังนี่ นี่นี่นี่
อัน มีไอแน่เวลากินนมนะมีแต่อยากหาก
ใช่ นี่เจ็บคออย่างเนาะ
แต่บริห้า
แต่ก็บ่ได้หาก
ถ่ายกับปกติเนาะ
อืม
ยังลูกนี่ ผี
แม่นจะบ่ผี
ตับไตใส่พุงนะลูกเอ้ย
เอ๊ะ พี
อืม่
เหรอ
บ่แม่นพี่
อุ้ยโบแมน
นั่นดังแล้ว
ได้แล้วติดติดแล้ว
ดังแล้ว
ติดติดเหรอนะ อ่า
นั่งอยู่ดิลูกนั่งอยู่ดิ
มามืองามๆในบายเนี่ย
บายเด้อบายดูมือใหญ่นะบายดูมือใหญ่นะ
ให้เพิ่นไปแล้วลูกเด้ออ้าวมืองามบ่นี่
มืองามๆเนี่ยโอ้
อ้าวบุกแนวบุกแนวพุทธาพุทธานั่นใช่
เพิ่นสิเอาหมดออกให้เพิ่นสิเอาหมดออกให้
อ้าหมดหมดหมดอ้าหมดหน่อยหมดหน่อยอ้า
คนเก่ง
หมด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 ห่านเห็นนะ
นะ
อ้าเก่งเนาะหลานนานี่เก่งอะไรนี่
คนเก่ง
นี่
เออ
ยังเด้อันนี้ ยังลูกหมดบ่ลูกบ่หมดได้นะหมดบ่ อ่าหมดเนาะหมดโอ
หม้ดบ่ลูกบ่
อ้าเก่งแท้อันนี้หมด
หมดกัดมือบ่เดี๋ยวเพิ่นเอาออกให้ลูกเด้อ
หมดหมดหมดโอ้ยหมดอันนี้มากัดมือเด็กน้อย อ๋อหมดหมดหมดน่ะยังออกบ่เบิดน่ะลูกยังออกบ่เบิดน่ะ
แล้วแล้ว เพิ่นเอาออกให้ก่อนน่ะเพิ่นเอาออกให้ก่อน
หมดอันนี้โอ้ยุงนี่โอ้ยุงเนาะ
ยุงลายใช่ไหม
โอ้ยยุงนี่
มันลอยเขาไข่ตู้แล้วมันก็ลอยเขา
อืมยุงนี่เนาะลูกเนาะแน่ลอยยุงลอยนะวัดวัด นี่นี่นี่ยุงสิมากินอันนี้ นี่นี่นี่ยุงสิกินนี่ยุงกัดอันนี้ กัดใส่กัดปอดอันนี้ว้ายเนาะ ย่านเนาะ ว้าย
วายบ่ลูก
ว้า
อ้ายเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นเอาออกแล้ว
ย ว้ายหมดออกแล้วหมดออกแล้ว
เดี๋ยวแม่สิ
โอ้เก่ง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 หลานนี่โอ้ เก่งอะไรอันนี้ หมดอันนี้เนาะโอ้ อาพังติดติดลูกพังติดติดเด้เด้เด้
สายพังดู
ใส่ดู
พังมึงดูพังมึงดูพังมึงดู
อ่าพังดูพังดู ติ๊กติ๊กติ๊กก็ได้ฮะ ติ๊ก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 อ่ะ เก่งเลย
จะเพิ่นขายเลยว่าเฮาซื้อยาตามห้างบ่อยากลง
อันนั้น แม่นเขาบ่ได้กวดเด้
บ่อยากลง จะให้เพิ่นกินยามใดนะ
เขาตายาวก็อืออือ เห็นว่าอีหละเห็นว่าในจอนะ เออเนาะ อยู่เทิงปุ๊ เห็นบ่เห็นบ่
เบิ่งคอบัดนี้เด้อเด้อ
อ่า อ้าปากให้เพิ่นเบิ่งเด้อลูกเด้อ
อ้าปากเบิ่งแขวงามดู
เบิ่ง
เบิ่งดูฮะ
ใจ
งามลูกแม่อาปากมึงดูมึงดูใช้เกี่ยวนะใช้เกี่ยวนะลูก
เอาดูลูกหมดหมดเข่าได้ลูกหมดเข่าแล้วเอาหมดออก
ใช้แขวงามๆอีหล่ะดู
อาปากมึงดู
ได้ลูก
เก่งเลยเนี่ย
อาปากมึง
เอาหมดเอาหมดออกลูกเอาหมดออก
ไปให้เพิ่นแย่ดังให้อยู่นอกเด้อ เดี๋ยวสิกดขี้มูกให้บาทหนึง
อ้าว
ปวดกูผิดได้ไง
ถามเลยเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ คนเก่งเนาะให้สิให้เนาะลูกเนาะ
เพิ่นให้เลย น้องบ่ได้อายบ่เพิ่นให้เลย
นี่อ้ายอ้ายอ้าย อ้ายให้เนาะ อืออ้ายให้อันนี้ตายเนาะเก่งอันนี้ พัฒนาคนเก่งเก่งวะลูก บู้ได้เนาะนี่บู้ก็ยังบู้ก็ยังถึงห้อยนี่ห้อยหัวจนดำหนึ่งบู้กะ หัวหัวสิขาดแล้วบู้ <laughs> นี่บู้บู้นี่ บู้สิหัวขาดแล้วนี่นะอ้าย ยัง ยังติ่งเดียว บู้นี่เนาะ โอ้แท้ลานถอยได้บ่ บ่ลูกอ่ะ
จะซึมนะ
อ่า อ้ายอ้ายเนาะลูกอ้ายให้เนาะ
อ้ายเพิ่นเพิ่นเอาหมดเอาให้คือกันได้อ้ายกะ
อืม อืมอ้ายก็เอาหมดออก
หมดกัดบ่ลูกบ่ อืมหมดกัดมือด่าบ่
อื ม อืมหมดคันบ่ลูกบ่ หมดคันบ่
มาเปิดจมูกกันเลย
หมดคันหมดคันหมดคัน
เดี๋ยวว่า
อ้ายให้อ้ายให้ ให้นางดูโอ้ปันปันฮุกิ <laughs> คนเก
ผ่านเพิ่นเอาตัวนอนน้อ่งให้ตัวนอน
ง อาจารย์ฮันเดมีแห้งบ่เอ้า <laughs> มีแห้งอะลินี่ซ้ำสิเอาตัวนี้ <laughs> โอ้ เก่งวะลูกบุนี้อ้ายให้นะเห็นว่าอ้าย อ้ายให้ดิ อ้ายให้เอาลูกวะ เออ เออคักวะคักวะปั่นปั่นนี่วัดวะ ปั่นดังนี่นี่นี่ อืมเออแน่ไป
อ้ายนะ
อ้ายให้เอาลูกวะ โอ้ยอันนี้
อ้ายให้แท้อ้าย
อ้ายให้ อ้าย อ้ายให้บ่ลูกบ่
เดี๋ยวมาซื้อ ปันไข่เนาะมันเมียนเนาะฮะ แต่วันนี้มันพูดจักแต่ว่าคิงห่อนแต่ว่า
ดูตา เอ้ยอันนี้
เห็นบ่ปลาพุ่นน่ะปลา
อ๋อ ดอกบัวหูหูนกยุงนี่ปลาน่ะเด้ปลา
พุ่นน่ะดอกบัวของเรา
เห็นบ่ลูกปลา อืม วัฒนาบ่จะบายเนาะลูก สิ่งมอเตอร์ไซค์มาผ่าคุ้มหัวมา <laughs> เนาะวะ เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก่อนค่ะผู้ผู้เห็นบ่ปลาใหญ่นะย่านบ่ นี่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  อ๋อยุงก้นยุงก้นต้นแท้ตัวน่ะ ตบก้นมันได้เนาะน่ะ
โอ้ยุ่งนะลูก
ก้นต้นใช่ ก้นต้นเนาะ ไปใช้ลูกไปใช้นั่งถ่ายหันแล้วถ่า
นั่งแล้วนั่ง
ถ่าถ่าเพิ่นอยู่หันแล้วลูก เอออยากเบิ่งปลาเบิ่งแล้วแหละ เห็นบ่ยุงก้นต้นน่ะลูก ปุ๊บ ยุงก้นขี้แดง
เงาะป่าเห็นมองเงาะป่า
ตบก้นมันได้เนาะ
อยากเห็นมองว่ามัน
มึงเนี่ยอ้ายนะให้ให้ครับ
พี่พี่พี่ลูกพี่พี่พี่แม่อย่าไป
พี่พี่ทางนี้ลูกทางนี้นี่นี่ อยู่ทางนี้ลูกทางนี้นี่น่ะ เบิ่งไผน่ะ
ดูคนกันหายได้นะ
บ่ลูกอยู่พี่อยู่พี่
พี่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 ไอ้หายอยู่พี่ลูก
พี่ให้อยู่
พี่มานั่งถ่ายอยู่พี่มะ
นำเสียงให้เขา ไปเบิ่งเสียงเขา
เงาะ เงาะป่า
ฮันเด เห็นแล้วเห็นแล้วน่ะ เห็นแล้วอ้ายนะ
พัดบ่า
ผมฟัดบาเฮ้ย เบิ่งผู้ลูกเบิ่งเบิ่งห้อยเบิ่งห้อยต้นให้ไอ้กินร้านข่อยนี่ ตายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาสิเอาไฟมาช็อตมัน นี่นี่นี่ปอ อาสิเอาไฟช็อตมันเด้อลูกเด้อ ช็อตมาลูกเนาะมันกัดอีหล่าแม่นบ่ลูกอืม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 โอ้ยโอ้เดี๋ยวอาตีมันเด้อตีเนาะลูกเนาะโอ้ยโอ้มากัด
ยุงคนต้นต้นนั่นแน่ๆเลยกัดละ
เอ้ยไปกัดหลานข่อย
เปี้ย
อืมเออตีมันเด้อลูกเอ้ย
เออดื้อละเด้อ
โอ้ยหลาน หลานข่อยเปียะมันดื้อบ่มันเปียะเนาะสิเปียะมัน โอ้ โอ้เดี๋ยวอาตีมันเด้อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอาสิจับจีไพ่เลยลูก โอ
นั่งลงนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
้ โอ้เนาะ
มึงอยากจะกระยานน่ะเราเจ็บเรา จักรยาน
เก่งได้ อ่ะอ่ะอ่ะให้เพิ่นย่างก่อน อืม อยากนั่งบ่ลูกอยากนั่งบ่เอ้ยสิว่าหมุนติ้วหมุนติ้วอ่ะ อ่านเอ้ย ยุงตัวนี้เด้ออาสิตีเพิ่นเนาะดื้อแฮะอยู่ดีๆเพิ่นมากัดก้นหลานข่อย โอ้ อาสิเปียมันเด้อลูกเด้อ เปียบ่ เปียมันบ่ เปียก้นโตดมันเนาะ
มึงแม่มึงแม่ป้าป้ามึงแม่ไอ้ให้นะวะ มิดแม่ค่ะ มิดมิดฉันเนาะไอ้ไปเนาะไอ้ไปไป
แม่อายให้
มิดมิดค่ะบ่ให้บ่ให้ค่ะ เออมิดแม่ค่ะ
ยุงกัดที่ชื่อติ
มิดแม่ค่ะ มิดได้
มิดได้เออเออมิดมิดมิด มิดมิดมิด
บ่ให้บ่ให้ค่ะ
<laughs> มิดมิดมิดสิลูกมิดมิด เออยุงนี่ ยายไปตีก้นมันเนาะ ตีดากมันลูก ฮะ ปลาโอ้ปลาใหญ่ย่านปะ โอ้มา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  อายบ่ให้
อายให้บ่ลูกบ่
บ่บ่ให้บ่ให้บ่ให้ อีหลาเก่งบ่
อายจนเหี่ยวแตกแม่ว่า
อีหลาเก่งบ่ในอายเหี่ยวเตะ
อายจะ
อื้อ
อายให้จนเหี่ยวแตก
เออยุงนี่เนาะอาจจะตียุงตัวนี้แหละกันบ่ดื้อก็ได้ เฮ้ยโอ้ นกกระย่างนั่นน่ะแม่นบ่ บ่แม่นเนาะ โอ้ปลาอีหลาได้บ่ อยากได้บ่ปลาน่ะ ให้พ่อบุญไปซื้อเด้อ เด้อ พ่อบุญซื้อเด้อบอกงี้ อยากได้อีกโตอยากได้อีกโต อยากได้อีกโตเอาเบิดบ่ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าโต เก้าโตเอาเบิดบ่ เห็นบ่น้ำนะเห็นบ่น้ำนะ น้ำดอกบัว งาม อื้อหือ อยากได้ตัวใดอยากได้ตัวใด
งาม ใส่ลูกใส่
ฮะ
ผู้อ้ายอ้ายให้แห้งแท้นะพุ่นเนาะ
อ๋ออายให้
มึงแน่ชักรีบ
อายให้พอ
อ้ายจนดิ้นบึ้มเขา
อ้าวนี่อายนะ ให้เนี่ย ยังนะ เอายัง
อันแพ้นั้นติดตะผากกันเลย
แม่อายนะดิ่งควัดเขาเห็นบ่
ค่ะ
อ้ายหลานข่อยเก่งอ่ะใช่โยกอ่ะใช่โยกเก่งเก่งเหรอดิเก่งกันเลย โอ้ช้างนะ อู้ช้าง นกยุง เออนกยุง ปลา ปลา ปลาลูก เก้าอี้อันนี้ ตั้งตั้ง เก้าอี้
เออเน็ตเบิดบ่
ไปซื้อได้แล้ว ยังลูก มวนพุ่นละติ
ละ
เห็นว่าอายนะ อายใหญ่กว่าเจ้าได้ลูกเอ้ย
ด้านนะ
อายใหญ่กว่าเจ้าแล้วมึงน่ะ อืม โอ้ ไห้เนาะ อายไห้เนาะลูกเนาะ
ไอ้ให้อ๋อได้ได้แค่บ้าน ได้วิตามินพร้อมนะว่านี่ เอาไป
มิ้น
มิน
เริ่มจะแรกนี่แม่มีบวกเลยเด้อ หายสักที
หาซีซี ว่าทุกคนเลยว่าหาซีซี
หาซีซี
ตามเวลา
สามเวลา อืมฮึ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 
เป็นไข่ไข่ยังบ่นี่
ปอดบอดี้เจ้าแรง
วันนี้เจ้าแรง
อืม
เก้าเจ็ดแสนเก้า
เย้
เจ็ดแสนเก้าสิบเจ็ดพันไข่ไข่ว่าธรรมดาบ่
สิบเจ็ดพัน
แล้วแล้ว แล้วแล้ว น้ำย่านบ่
เฮียนว่า
ย่านว่า ว่าเกี้ยง น้ำไหน ย่านบ่ ย่านเดก่อนย่านเด ย่านแห้งเด เฮ้เฮ้ อาใส่เป่าเด เม็ดมิ้นไหนเอ๊ะ มันนี่น้องให้
น้องบ่ได้อ้ายอ้าย
อ้ายแหละ อ่ะทุจ้าก่อน ทุจ้าเลย
จ้าจ้า
ทุจ้า ฮะ
ติดหัวอีสัมพุใหญ่เนาะ
เห็นแม่ติดเด้
บายบาย <laughs> บายบาย เอ้ยอย่างนั้นลูก เมื่อก่อนเด้อว่ะบายบายมึงเนี่ยแม่อ้ายให้นะ อ้ายให้ยังเด้วะ
เจ้าอยู่น้ำเจ้าบริหันแหละ
อ้ายให้ยังเด
เด็กหนาน้อ้งเด็ก
นี่
นี่น้องเก่งเจ็บ
ไข่บ่ เจ็บท้องเอ้
โอ
อ
อ้ายให้ยังเด้นี่
บ่ให้ลูกจ้าบ่ให้
อ้ายให้ยังบอกดิลูก ไปโลด <laughs> จอยจอย ไปโลด <laughs> ไปโลดเท่านั้นเลย โอ้ลูกไปใช้ไปโลดนะ
ห่านมันนี่มีบ่เนาะอันบัดเข้า
อ่านนี่บ่ มีเห็นได้บ่
เอาติดเอานะบ่บ่เอาตัวยิงเอาคือตัวนั้นเอาซื้อเมื่อเราเกลี้ยนซื้อ
อื ม เท่นี่เสือเสือน้อยกับคนแน่นี่นะ บ่ลูก เสือน้อยกับคนแน่นี่ อ้ายบ่แพ้หลานข่อยคนเก่ง อ้าย อ้ายเจ็บท้อง เนาะ อ้ายเจ็บท้องบ่ลูกบ่
ไอ้ไอ้ขี้ยอดโล
<laughs> โอ้ยช่างเด้ โอเคป้าลุงเลยคลิปนี้จะทอก็จะจบคลิปไปแล้วเนาะ สิ่งมอเตอร์ไซค์คักบ่ลูกคักบ่ คัก <laughs> แล้วแจ้งลมบัดตาเพิ่นคักคือนะ
ให้อาเปิดเปิดเบาะใส่ยาก็นักครับ
คักว่าสิ่งมอเตอร์ไซค์คักบ่ โอ้ คักบ่ โอ้ยหลาน <laughs> แทงเด้ แทงเด้หลาน
เต็มแล้ว เต็มแล้วอ่ะเอ้ย
ยัง
ได้บ่ยา
ได้อยู่ บางแนวบางแนวมันจะเอาลง <laughs> เดี๋ยวลงให้ให้ให้แม่เอาลงก่อนได้อยู่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว มันนักเลย
ไป ไปแล้วเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุงอ่ะสบายดีโอ้ยสบายดีง่ายแท้วันนี้บ่
ไปดี ไอช่วงเด้
บายบายก่อนลูกบายบายก่อน
ช่วงแล้วนี่นะ
บายบายบายแล้ว หันหน้าพี่ลูกบายบายป้าลุงเดี๋ยว